ขอต้อนรับทุกท่านสู่ศาลแขวงนนทบุรีค่ะ ศาลแขวงนนทบุรีเปิดทำการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยใช้ที่ทำการแรกเริ่ม อยู่ที่อาคารศาลจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับศาลจังหวัดนนทบุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัว ซึ่งคับแคบและไม่สามารถอำนวยความสะดวกแก่คู่ความและประชาชนได้ ด้วยศาลแขวงนนทบุรี เป็นศาลในเขตปริมณฑลขนาดใหญ่ มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น จึงมีปริมาณคดีเป็นจำนวนมาก ดังนั้น สำนักงานศาลยุติธรรม จึงได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารศาลแขวงนนทบุรีหลังใหม่ขึ้น ให้มีความสง่างาม เป็นอาคารสูง สิบเอ็ด ชั้น มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เหมาะสมที่จะใช้เป็นสถานที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนได้เป็นอย่างดี และต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธี วางศิลาฤกษ์ อาคารที่ทำการศาลแขวงนนทบุรีขึ้น ปัจจุบันศาลแขวงนนทบุรีมีเขตอำนาจครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองนนทบุรี ปากเกร็ด บางกรวย บางใหญ่ บางบัวทอง ไทรน้อย ผู้บริหารราชการศาลคนปัจจุบันคือ นายพัฒนพงษ์นวลศรี ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงนนทบุรีเป็นคนที่ สามสิบสาม พร้อมด้วยอัตรากำลังผู้พิพากษาจำนวน สิบเก้า ท่านประกอบด้วย ผู้พิพากษาอาวุโส สี่ ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้น เจ็ด ท่าน และผู้พิพากษาศาลชั้นต้น แปด ท่าน ศาลแขวงนนทบุรีเป็นศาลชั้นต้นในเขตอำนาจสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่ง มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญา ซึ่งกฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างสูง จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่จะลงโทษจำคุกเกิน หก เดือน หรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งโทษจำคุกหรือปรับนั้น อย่างหนึ่งอย่างใดหรือทั้งสองอย่างเกินกว่าอัตราที่กำหนดดังกล่าวไม่ได้ และมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีแพ่ง ทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน บาท หรือจำนวนเงินที่ฟ้องไม่เกิน สามแสน บาท นอกจากนี้ศาลแขวงนนทบุรียังมีอำนาจพิจารณาคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาที่ศาลแขวงรับฟ้องไว้ด้วย ส่วนงานธุรการทำหน้าที่สนับสนุนการพิจารณาพิพากษาคดี มีท่านผู้อำนวยการคือ นางการศินีวราพงศ์พิสาร โดยมีข้าราชการศาลยุติธรรม ลูกจ้าง พนักงานราชการและพนักงานจ้างเหมาบริการรวม เจ็ดสิบสาม คน นอกจากนี้ยังมีบุคคลภายนอกที่มาช่วยราชการศาลได้แก่ ผู้ประนีประนอมประจำศาล แปดสิบแปด คน และผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม สี่สิบเอ็ด คน นับเป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษที่ศาลแขวงนนทบุรีเปิดทำการมา จากการที่เป็นศาลขนาดเล็ก ตั้งอยู่ปีกหนึ่งของศาลจังหวัดนนทบุรี มีผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คน แต่ในวันนี้เรากลายเป็นศาลแขวงแห่งเดียวในประเทศ ที่มีตึกสูงตระหง่านเป็นของตนเอง รองรับปริมาณคดีที่เพิ่มขึ้นทั้งคดีแพ่งและอาญา กว่า สามหมื่น คดีต่อปีให้บริการประชาชนตามนโยบายของท่านประธานศาลฎีกา นางชนาการธีระเวชพลกุล ยึดมั่นในหน้าที่ตามวิถีตุลาการ สานต่อ เสริมสร้าง ส่งต่ออย่างยั่งยืน และแผนยุทธศาสตร์ของสำนักงานศาลยุติธรรมที่เรายึดถือเป็นแนวทาง ในการบริหารราชการเพื่ออำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน และสร้างสังคมที่สงบสุขให้แก่ชาวนนทบุรีค่ะ เมื่อมองจากภายนอกอาคารสีขาวสูง สิบเอ็ด ชั้นหลังนี้ ตั้งตระหง่านอยู่โดดเด่นสะดุดตา บนถนนรัตนาธิเบศรใจกลางเมือง ติดกับศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี นอกจากจะเป็นที่ตั้งของศาลแขวงนนทบุรีแล้ว ยังมีศาลเยาวชนและครอบครัว รวมอยู่ในชั้นที่ห้าและชั้นที่หกด้วยนะคะ เมื่อท่านเดินทางมาถึงที่หน้าอาคารจะพบกับพนักงานต้อนรับทีมงานเสื้อฟ้าประจำศาลเป็นด่านแรก ที่คอยลงไปต้อนรับ ให้คำแนะนำแก่ประชาชนทุกช่วงเช้าและช่วงบ่าย ส่วนชั้นหนึ่งจะเป็นห้องรอปล่อยตัวชั่วคราว ห้องควบคุมผู้ต้องหา และห้องคัดกรองคดีของคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม ซึ่งจะควบคุมดูแลอย่างเข้มแข็งและรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี ส่วนชั้นสองจะเป็นศูนย์รวมบริการที่หลากหลายของศาลแขวงนนทบุรี Variety of Service ได้แก่ เริ่มที่โถงกลาง มีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่คอยต้อนรับ มีที่นั่งพักคอยที่เพียงพอแก่ประชาชนอย่างเรียบร้อย และ Priority Seating มีบริการน้ำดื่ม หนังสืออ่านเล่นและสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายและนโยบายสำคัญ ให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลอย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เรามีทางลาดสำหรับรถเข็น มีรถเข็นและไม้เท้าให้บริการ รวมทั้งห้องน้ำสำหรับผู้พิการและ Inclusive Restroom เพื่อเป็นการบริการสำหรับทุกเพศในสังคมที่เท่าเทียม เรายังมีศูนย์อาหารที่อร่อย ขายในราคาประหยัดไว้บริการประชาชนอีกด้วยค่ะ ด้านปีกขวาของชั้นสองเป็นที่ตั้งของส่วนบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ ให้บริการสารพัดอย่าง ทั้งทำคำร้องคำขอปล่อยชั่วคราว เขียนคำร้องคำแถลง รวมถึงให้คำปรึกษาด้านกฎหมายโดยไม่คิดค่าตอบแทน งานบังคับคดีนายประกันและผู้ต้องโทษปรับในคดีอาญา ถัดมาเป็นส่วนบริหารจัดการคดี มีทั้งงานรับฟ้องฝากขัง งานออกหมาย งานสารบัญคดี งานอุทธรณ์ฎีกาและห้องเวรชี้ ปฏิบัติงานอย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังมีศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ทำหน้าที่ดูแลระบบการใช้งานและเครือข่ายภายใต้มาตรการป้องกันและรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ ด้านปีกซ้ายเป็นที่ตั้งของห้องผู้อำนวยการ ส่วนช่วยอำนวยการ ส่วนคลัง ห้องเก็บสำนวนคดี ส่วนเจ้าพนักงานตำรวจศาล และศูนย์ถ่ายเอกสารและจัดการเอกสาร เพื่อยื่นทางระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์ Document Service Bureau เพื่อรองรับการพิจารณาที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคดิจิทัล ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในชั้นสองเพื่อความสะดวกแก่ผู้มารับบริการค่ะ ชั้นสามและชั้นสี่จะเป็นส่วนช่วยพิจารณาคดีค่ะ ประกอบด้วยศูนย์หน้าบัลลังก์ ศูนย์นัดความ ศูนย์ประสานงานคดีที่พิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งห้องพิจารณาคดีจำนวน สิบเก้า บัลลังก์ ห้องสืบพยานเด็ก ห้องพักผู้เสียหาย และห้องพักพยาน ชั้นเจ็ดเป็นที่ตั้งของคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม และศูนย์รายงานผลการส่งตัวจำเลย และผลการบำบัดรักษาการติดยาเสพติดทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเราเป็นศาลแรกที่นำระบบดังกล่าวมาใช้ โดยได้ประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลทั้งเจ็ดแห่งในจังหวัดนนทบุรี นอกจากนี้ศาลแขวงนนทบุรียังจัดทำห้องพักและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้พนักงานอัยการ ทนายความ โดยมีเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้บริการตรวจผลคดีอีกด้วยค่ะ ชั้นแปดเป็นที่ตั้งของส่วนไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในคดีอาญา และส่วนเจ้าพนักงานคดี ที่ปฏิบัติงานร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง โดยส่งเสริมให้มีการใช้ระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามความเหมาะสม และจัดระบบการไกล่เกลี่ยในคดีแพ่งและคดีอาญาที่ยอมความกันได้ โดยผู้ประนีประนอมที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่ได้ศึกษาสำนวนอย่างมีประสิทธิภาพก่อนทำหน้าที่ นอกจากนี้ยังเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรทุกคน โดยจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในทุกด้าน ส่งเสริมและชื่นชมผู้เป็นแบบอย่างจนเรามีบุคลากรที่ได้รับรางวัล ข้าราชการศาลยุติธรรมดีเด่นจากสำนักงานศาลยุติธรรม และได้รับคำชื่นชมจากบุคคลภายนอกอยู่เสมอ จัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และใส่ใจสุขภาพร่างกายของบุคลากรด้วยการจัดสวัสดิการต่างๆ อาทิโครงการประกันภัยอุบัติเหตุ กิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อเสริมสร้างให้ตระหนักถึงการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ดำรงตนตามวิถีตุลาการและประมวลจริยธรรม จัดกิจกรรมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันเดือนละครั้ง เพื่อสร้างความรักและความสามัคคีในองค์กร มอบเงินสวัสดิการเมื่อเจ็บป่วย และจัดหาวัคซีนให้เจ้าหน้าที่เป็นต้น เพราะเราตระหนักดีว่าการมีระบบงานที่ดี และการมีบุคลากรที่มีศักยภาพที่ดี คือพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ศาลแขวงนนทบุรี บริสุทธิ์ โปร่งใส ศรัทธา ภูมิใจ เที่ยงแท้ ยุติธรรม